ก็เล่นมีผ้าทองเป็นใบเบิกทาง ใครจะไปสู้แม่คนนี้ได้ แต่อย่าให้เป็นไม้เหมือนผ้าผืนที่แล้วก็แล้วกัน
พูดอะไรนะไม่ระวังปาก เสด็จน่ะจะทรงพระภูษาผืนนี้นะจ๊ะ พูดอะไรก็ระวังหน่อย
ฉันพูดเล่นไม่เกี่ยวกับเสด็จนี่ ทำไมแม่ถมยาต้องมาออกรับแทนแม่อุมาด้วย
ถึงพี่ถมยาจะไม่ออกรับแทน แต่ฉันกำลังจะพูดอยู่เดี๋ยวนี้ว่า คุณพูดจาไม่เหมาะ
ฉันพูดเย้าเธอเล่นไม่ได้เหรือแม่อุมา
คุณควรจะรู้ดีว่าพูดไม่ได้ แต่ฉันคิดว่าคุณไม่มีเจตนาเย้าฉันเล่น คุณจงใจพูด
เรื่องอะไรฉันต้องไปแช่งเสด็จ
คุณไม่ได้แช่งเสด็จ แต่คุณแช่งฉัน
ฉันไปแช่งอะไรเธอฮะแม่อุมา เธอไม่ได้เป็นคนใส่เองซะหน่อย เอ๊ะแม่คนนี้ประหลาดคนจริงเชียว
คุณนั่นแหละประหลาดคุณมารตี ไม่ทำอะไรให้เป็นประโยชน์ มีแต่พูดจาแขวะคนนู้นทีแขวะคนนี้ที คุณคนจิตใจไม่ดี จิตใจชั่วร้าย
หยุดนะแม่อุมา ขืนล่วงเกินฉันอีกคำเดียวแล้วก็ ฉันจะจัดการซะเลย จะใช้มือเปล่าๆนี่แหละ
เอาสิ ฉันไม่มีมือหรือไง คุณไม่ใช่คนที่มีบุญคุณกับฉัน ฉันจะได้ยอมให้คุณทำอะไรง่ายๆ
มีมือใช่ไหม มีใช่ไหม
เก่งจริงก็เข้ามา เข้ามาเลยสิ
เอาสิ
อ่ะพอพอเลิกกันที
อย่ามาห้ามนะอย่ามาห้ามนะ
แหมให้ตายสิ นี่ถ้าฉันไม่ห้ามนะ ฉันก็เสียคนนะสิจริงไหมคุณมาลาตี
ก็ช่างเถอะสิแม่ถมยา
อ้าว เรื่องเนี้ยเหตุมันเกิดเพราะคุณน่ะไม่เอาจริงสักทีมัวแต่จดจดจ้องจ้องนี่ถ้าคุณลงมือเร็วๆนะฉันก็ห้ามไม่ทันหรอกจริงไหม
บ้า นี่ ขอให้รู้ไว้ซะด้วยนะแม่อุมา เธอจะคิดยังไงก็ตามแต่ขอให้รู้ไว้ซะด้วยว่า ฉันไม่ได้ตั้งใจ ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อ แต่ฉันไม่ได้ตั้งใจ เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นจะมาโทษกันทีหลัง
ที่บอกให้เลิกพูดยังไม่ยอมเลิกพูดอีก คุณมาลาตี คุณเป็นผู้ใหญ่แล้วนะอายุก็ตั้งยี่สิบกว่าแล้ว พูดเล่นมากนะมันจะไม่ดี
ฉันอายุเท่าไหร่มันเรื่องของฉัน ที่แม่ถมยาล่ะ อายุตั้งสามสิบกว่าแล้วยังไม่ออกเรือนที่อย่างนี้แล้วไม่พูดมั่ง
ฉันจะว่ากันไร ฉันไม่ได้อยากออกเรือน
โถ่เอ้ยตัวเองเป็นสาวเชื้อประจำวังอยากให้คนอื่นเขาเป็นอย่างตัวมั่ง
โถเอ้ยทูลลากลับบ้านบ่อยๆจะได้มีคนเห็นมาสู่ขอ กลัวเป็นสาวแก่
อืมไปว่าเขาคงไม่ใช่หรอก
ไม่รู้อะไรอุมา เวลามีคนทูลขอออกเรือนนะนะคุณมาลาตีนะเขาต้องคอยถามว่าอายุเท่าไหร่ ถ้าอายุมากกว่าเขาอะนะก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าอายุเท่าเขานะเขาก็จะหงุดหงิด และยิ่งถ้าอายุน้อยกว่าเขานะเขาก็จะอารมณ์เสียใครๆก็เข้าหน้าไม่ติด เหมือนอย่างเรื่องอายุยี่สิบกว่านี่ก็เหมือนกัน ใครสะกิดเข้าแล้วก็ <laughs> ตอนนี้ฉันรับรองได้เลยว่า กำลังอาละวาด
ฉันนึกภาพออกเลยค่ะ
ที่จริงนะก็ไม่น่าจะมาแขวะกันเลยอ่ะ
เรื่องอายุไม่เห็นจะเกี่ยวเลยถึงคุณมาราตรีจะอายุยี่สิบกว่าแต่ก็ยังสวยอะเนาะ
ไปให้พ้นหน้าฉันนะ บอกให้ไปให้พ้นไง ยัง ยังไม่ไปอีกเหรอ ไปสิหรือจะมาโยกเกี่ยวอีก
ท่านหญิงบุษบา
ค่ะเด็ดป้า
พรุ่งนี้ป้าจะไปอยุธยาท่านหญิงอยู่ทางนี้ จะทำอะไรล่ะลูก
หญิงว่าจะถักเสื้อตัวนี้ให้เสร็จค่ะเด็ดป้า
โธ่ จะต้องไปถักทำไมล่ะ พระชายชวลาน่ะสิ้นไปตั้งนานแล้ว เชื่อป้าเถอะนะลูกนะ อย่าไปถักให้จิตใจมันเศร้าหมองเลย
หญิงตั้งใจไว้แล้วค่ะ ว่าจะถักถวายเจ้าพี่ หญิงอยากถักให้เสร็จค่ะ
ทำไมนะ ท่านหญิงถึงไม่เชื่อป้าเลยล่ะ
หญิงขอเถอะค่ะเด็ดป้า
อีกหน่อยเถอะเพคะ หม่อมฉันว่าให้เวลาเป็นเครื่องรักษาพระทัยท่านหญิงดีกว่าเพคะ
แกนี่ก็พูดเหมือนนักประพันธ์ไส้แห้งนะ อ่า หรือว่าฉันจะไม่ไปดีนะ ถ้าฉันจะไปก็เพราะหน้าแกสองคนนี่แหละ คำยา เตรียมเสื้อผ้าฉันหรือยัง
เรียบร้อยแล้วเพคะ
ที่ฉันอยากไปเนี่ยเพราะจะได้ใส่สิ้นฝีมือปักของอุมาเขา อากาศครึ้มๆนะ ท่านหญิงขึ้นเรือนเถอะเดี๋ยวจะเป็นหวัด
ทูลลาค่ะเด็ดป้า รีบเด็ดไปเถอะนะคะ
ชักไม่อยากจะไปแล้วสิ
เด็ดไปเถอะค่ะเดี๋ยวเด็ดลุงกับเด็ดอาจะคอยเด็ดป้าแย่
สมยากับอุมานะขึ้นรถได้แล้วนะสมยานั่งไปกับเจ้าน่วมไป
นะคะ
ถุงยาจ้านั่งข้างหน้าคอยเตือนในนุ่มให้ขับรถดีๆนะฝนจะตกแล้ว
นะคะ
ในน่วมขับรถดีๆนะฝนตกหนักซะด้วยสิ ระวังด้วย
มองมองไม่เห็นทางเลยค่ะ
พี่สมยาคะ ให้ฉันไปนั่งข้างหน้าไหมคะจะได้ช่วยในน่วมดูทาง
ไม่เป็นไรครับผมจะขับระวังระวังครับ
เออ กลับบ้านคราวเนี้ยฉันจะเอากระโปรงเก่าๆมาฝากพวกเธอ
แล้วจะใส่ไปไหนล่ะ
แหมได้ตามเสด็จบ้างก็ดีเนาะ
เชอะ ไม่เห็นจะสนุกตรงไหนเลย
สนุกสิไม่สนุก
เออ ตกลงเสด็จ ได้ทรงพระภูษาของแม่อุมาเขาปักหรือเปล่านะ
ทุกลมหายใจ ที่ยังเก็บไว้ ใน